สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะไปไต่แรงดูโอปลอมตัวเป็นไก่นะครับ แล้วก็จะไปแกล้งเล่นมึนๆด้วยนะ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมฝากกดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคนผมก็มีเพจขายดีเกม FREEFIRE มาแนะนำนะครับ ก็คือเพจ Kwshopx2 นะครับ เพจขายดี FREEFIRE ราคาถูกนะครับ แล้วก็รับซื้อดี FREEFIRE ราคาร้อนด้วยนะ นี่นะครับมีรหัสหลายแนวเลยครับทุกคน รหัสสายนักแข่ง สายไฮไลท์ มีให้เลือกเต็มเลยนะครับทุกคน แล้วอย่างนะครับก็มีบริการหลังการขายนะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สามารถติดต่อเพจได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับทุกคน ถ้าใครสนใจนะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ ขอบคุณครับไอกิ วันนี้ทำคลิปแต่งไก่เกียรติแรงแกนกันดีกว่าวะ
ได้ดิมึงกดดิไป
เออโคตรเท่ เท่จัดจังหวะเป๊ะเลย
มาจัด
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
มาจัดมาจัด ตรงไหนอะลงพีคแล้วกัน
พีคเหรอ เออวงฟ้าอยู่ไกลว่ะ
รถกระหน่ำเนอะตอนนี้
ห้าร้อยสี่สิบนะ บ้านแตกอะไอกิพัดลมพัดลม
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าร้อยสี่สิบ
ลงมา
มึงผิดสูตรละ
ห้าเจ็ดเก้ากูกดอ่ะ
แล้ว
เฮ้ยไม่ถึงว่ะ
แล้วเกมนี้กูเอาซองซิ่งมาด้วย มีคนมาเนี่ยพีคเนี่ยเงียบกริบเลยนะ เฮ้ยมีอยู่
มีใต้ตีนอะเห็นสองตัวนี่ด้านหลังก็เหมือนมันจะลงบ้านแตกเหมือนกันว่ะ
ใช่เหรอ
ลงลงรถเหรอวะลงลงรถเว้ยตัวนี้เนี่ยตัวเดียวเนี่ยบนหัวเรามีวะบนหัวเรามีตัวหนึ่งบ้านแตกลงมาแตกเป้าหมายมันบ้านแตกแล้วก็ลงรถ
โอเค ได้สิหนึ่งตัวเลยกิกะเพราเนี่ยเก้าสิบ
สวยมากนะ
เออ ดาว
สวยดูอีกตัวหนึงนี่ไงไอตัววิ่งค้างอยู่
กี่ไปเล่นเลย
เห็นมากูวะ
เห็นละ
ข้ามแพงกูรอยิงรอยิงฮะโดนไปร้อยหนึ่งโดนไปร้อยหนึ่ง
สวยเอ้าทำไมดาวอ่ะ
ดาวดาวดาว กูกูยิงดาวนี่
ไม่มาคนคนละนี่กันเหรอ
ไอ้เหี้ยเออว่ะ
เออ งงอะไรอ่ะ
<laughs> กูงงอะไรวะ
มึงงงอะไรอ่ะ
เออคนละตี้
บ้านกลางมีปะ
น่าจะคนละตี้กูเห็นลงตัวหนึ่งนะแต่กูไม่เห็นมาดูจากตรงเนี้ย
ไม่น่ามีนะ
เงียบว่ะไม่สั่นละ
เงียบจัด เฮ้ย แต่เราต้อง เราต้องปลอมตัวว่าเราเล่นไม่เป็นไม่ใช่เหรอวะ ทำไมเราไปเล่นอย่างนั้นนะ
<laughs> เออว่ะ
<laughs> ทำไมเราไปเล่นอย่างนั้นแล้ววะมา
ไม่ ให้ให้มันแบบวิ่งเข้าหาเราไง
ได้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 
ก็แบบมันเห็นเราเป็นไก่อะไรเงี้ย
รอบ รอบนี้รอบนี้เราต้องเราต้องแบบแกล้งถือปืนเดินได้เออนะ อย่างเงี้ยนะ อย่างงี้นะ
<laughs> เออดิเออแล้วก็ได้แบบนั้นก็ได้
แล้วดูกูใส่หมวกอะไรเนี่ย
มึงถอดหมวกดิ
ฮะ
มึงถอดหมวกอยู่นิ่งๆนี่มึงถอดหมวกอยู่นิ่งๆหน้ามึงเข้มเลย
<laughs> เฮ้ยหมวกกูวะหมวกกูวะไป
หน้ามึงเข้มเลย
ล่าต่อเว้ย
ไอ้หน้าเข้มจัด
เดี๋ยวเราต้องล่าละ
หน้าโหดแบบโหดแบบนี้มันมันก็รู้ดิเหี้ยโหดโหด
เออวะ
หน้าโหด
ไปทำหน้าโหดซะแล้วไง
มี airdrop ลงไม่
บี
airdrop เหยียบอ่ะ
ไปไหนอะบีมาปะลายกลางไป
เออเดี๋ยวมา
อย่าลืมนะอย่าอย่ายิงโหดนะต้องแบบต้องฟอร์มนะ
มาแล้วมามาแล้ว โอเคต้องฟอร์มจัดไปแต่เมื่อกี้เราต้องเอาตัวรอดต้นเกมไง
ใช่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 
มันมันจะได้ไม่ต้องตามต้นเกม เนี่ยมาแล้วในเครื่องบินเนี่ย
ดูคนแป๊บ
เหยียบเอาไอ้วอลก่อนปะ
เหยียบเลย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 เออ
วอลไม่ครบแล้ว ทำทำฟอร์มไก่เลยเหี้ยมันเห็นไก่แล้วมันวิ่งเข้าหา
<laughs> กูว่าไก่จริงอะดิไม่ได้ฟอร์มอะ
โอ้โหเหี้ย
จะมีคนมาปะ
กูเล่นเป็นกูเหยียบอยู่เนี่ย
เนี่ยแกล้งแบบแกล้งมึนๆสองคนเลยเดินถือปืนถือปืนไว้ หลักๆต้องถือปืนห้ามปล่อยปืนเด็ดขาด
เออ
แต่มึงดูถือปืนดิถือปืนอะไรอะสองส้มอย่างเงี้ยโอ้โห
เราต้องแบบ มันเรื่องเข้าเหมือนกันไอ้เหี้ย
ไม่ได้มีความเนียนเลย เนี่ยหลักๆต้องถือปืนอย่าปล่อยเลย
ไม่ เราเป็นไก่มีเงินไงอู เอ ดับเบิลยูไก่เล่น
สวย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 
เอดับเบิลยู ไป ไก่เล่น เอ ดับเบิลยู ไก่ยิงโคมจัดแต่กูบอกเลย
มาเดินบนไว้ก่อน
ได้อยู่ได้อยู่เว้ย เกมจุ๊บ เอ็มเจ็ดเก้าเฮีย
เฮ้ยเอ็มเจ็ดเก้า อะไรอะ ซองยาวกูไปไหน
อันตรายเลยเฮีย บีมาเลยบีมาล่าต่อเลย
ได้
มึงว่าเกมนี้จะกี่คิววะ
สิบคิว สองคนนะคนละสิบนะ
มึง โอ
<laughs> ต้องคนละสิบอะ
้ย กูจะทำได้ไหมวะไอ้สัตว์เอ้ย
ยังไม่เจอคนเลยเนี่ย แต่ไม่แน่ว่าเด็ดเกมอะโอ้ยเอาท่อไม่พ้นฟาร์มเลย
ทำตัวล้ม
ไม่เจอคนจริงเลยนะเหลือยี่สิบเก้าแล้ว
เว้ย
เงาเงาเลย
นี่ก็ไม่ไหว
เจอเจอกี่หน้ากู
ไหนเนี่ย
เป็นกี่เป็นกี่เป็นคนนี้เป็นมามาเฮ้ย
เออเออไว้เออบนเขาระวัง
เฮ้ยเออเออก่อนเออไว้ก่อนเออไว้ก่อน เออไว้ก่อนกี่กับกูมา
บนเขาโอเคโอเค
แกยืนเอ๋ออยู่ ยืนเอ๋อไม่ได้กี่มาดันกูยืนเอ๋อไม่ได้กี่ ถือปืนถือปืนถือปืนจริงนะ
ถือไปถือ
ม้วนม้วน
วิ่งนะถือไปวิ่งนะ
ม้วนม้วนม้วน
วิ่งออกนอกบ้าน
เออ
ไม่เจ็บนะไม่เจ็บนะ
ถือปืนไม่อยู่ถือปืนไม่อยู่
กูเอ๋อกูแกล้งเอ๋อกูแกล้งเอ๋อแกล้งเอ๋อแกล้งเอ๋อกูแกล้งเอ๋อ
เราบนเขาเราบนเขากี่
มันลอก มันลอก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 ไอ้เจมส์เข้าบ้านเข้าบ้าน
ยืนมึน เจ็บจัดกี่
แกล้งเอ๋อใส่มาแล้วไป
สวย
แกล้งเดินเอ๋อแกล้งเดินเอ๋ออย่าวิ่งอย่าวิ่งแกล้งเดินเอ๋อ
เออมันดูปะดูปะดูมึงปะ
ดูดูเมื่อกี้เมื่อกี้ดูกูออกมาแล้วไง โดนไก่ยิงตาย
เมื่อกี้แกล้งเอ๋อไม่ได้ดิคือดันเอากูแล้ว ไม่งั้นล่วงแน่
เราต้องเนียนเอาไว้อะต้องต้องต้องเนียนอะ เมื่อกี้มันยืนอยู่เหลี่ยมบ้านแล้วกูกูกูแกล้งเดินออกไปเดินเออแล้วกูก็ได้วะ
บนเขากินบนเขาต่อดิรออะไรอ่ะ
เอาดิเหี้ย มากูเปิดโดนละ เสร็จไปตีหนึ่ง
สวย
มาเราไป
เสร็จไปหนึ่งเสร็จไปหนึ่ง
แกล้งเอ๋อใจ
ไม่ไปเปิดดาวเขาแล้วไง
ไก่โหดไอ้เหี้ย
<laughs> ไก่สายโหด
ไป ว่ามีหมามีถ้าต้องมีสัก สักสองตัวอย่างต่ำ
เฮ้ยกี่มีคนลงตู้มีคนลงตู้
เอาดิ
มามามาถือปืนถือปืนอย่าลืม
แกงไก่แกงไก่แกงไก่
แกงไก่แกงไก่
กูยิงไปก่อนนะให้มันรู้ว่ามีคน
แกงยิงไปโดนแกงยิงไปโดน โดนซีซีโดนซีซี กี่มา เออเออเออวิ่งเออ ถือปืนถือปืนเราต้องถือปืนไว้
ทะลุมาทะลุมา ยิงแม่งเลย
<laughs> เฮ้ยบีมาบีมา
กูเจอแล้วเมื่อกี้
ถือปืนไว้ตรงไหนวะบ้านเขียวรั้วบ้านเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวละ ห้าร้อยเก้า
สวย
เนี่ยดุ้งดุ้งดุ้งเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยใกล้ใกล้ยิงสไนคมปะใกล้
กูกูกูแกล้งอยู่แกล้งเอ๋ยอยู่แกล้งเอ๋ยอยู่
โชว์มันไปกี่โชว์มันถือปืนวิ่งก่อน
แกล้ง แกล้งเอ๋ย
ถือปืนวิ่งนะถือปืนวิ่งนะ
แกล้งเอ๋ย เออกูถึง
ไอ้บอลไอ้บอลดัน
เฮ้ยกูกูจะตายจริง
กี่กี่กี่ชิดละชิดละ
เดี๋ยวคอนโดเว้ย
ถอยกี่ถอย
ไป
ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้
วิ่งไปอีกบ้านหนึ่งแล้วเก็บบ้านขวา กูกำลังตามกูกำลังตาม
ถอยยาวถอยยาว สี่หก ต่อต่ออยู่
แต่ถ้าแกล้งเอ๋ยเนี่ยต้องมีวอลเยอะหน่อยนะ ไปบ้านไหนแล้วอ่ะ
บ้านแนวมั้ง ก็กูเลยน่ะ
เดี๋ยวได้ละ
เฮ้ยมาเล่นกูไม่คีบมาเล่นกูมาเล่นกู
ออกไปแล้วเก็บ เออเออ
มาดิยืนวัดยืนวัดกับกูเลยอะ
ไก่ยืนวัดอ่ะ
แกล้งเดินมึงยืนวัดเลย
ไอ้เกมมีเหรียญบ้างแกของกูจะแตกว่ะ
มีมีมี
มาเลยมาเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้กูกูแกล้งเดินเอ๋อหนึ่งมายืนวัดกับกูเลย
ใช่เหรอ
เออ
โดนไก่สวนตายไปดิ
โดนสวน โดนสวนให้
โดนไปพวกแม่งโดนหลอกไป
กูว่าได้กูว่าได้ซีรีส์ใหม่แล้วมั้งเนี่ยไก่สายโหดดีกว่า พี่เติ้ลไก่สายเติม เรามาไก่สายโหด
อะไรพวกไก่ใส่
เออ
เออ เฟี้ยวจัดว่ะ
ต้องรอต้องรอนี่ต้องรอดูกระแสคลิปนี้ก่อนว่ามาหรือเปล่า ถ้ามาคือจัดให้ยาว
จัดไป แล้วเราแกล้งเอ๋ยจัดไอ้เหี้ย
ๆสวยคนละสามคิวแล้วแต่ damage
กูกูชอบ
โอ้โห
ชอบตรงตู้อ่ะเออตรงตรงคันแสงอ่ะ
เออ
แม่งนั่งยิงกูเลยนั่งยิงคิดว่ากูเป็นไก่เลยไอ้เหี้ย โดนกูสวนไป
ลองไปเจอพวกตึงๆนะเว้ยมันยิงเราไม่เลี้ยงนะเว้ย
ไปแล้ว เออว่ะ
เจอนักแข่งอะเห็นชื่ออยู่เกมเนี้ย
แต่กู เอ ดับเบิลยู แล้วบอกอ่ะสองก็บอกแล้วตอนเนี้ย
ไปชี้ซ้ายว่ากี่มาซ้ายมาซ้าย เผื่อเจอนะ
เอ ดับเบิลยูสองก็บอกกูจะแกล้งเอ๋ยยังไงวะ
เออว่ะมึง เอ ดับเบิลยู สองก็บอกเลยอะ แกล้งถือแกล้งถือแต่ไม่ยิง เล็ง
เออ เออเล็งเล็งนะ
เล็งนานต้องเล็งนานไว้ก่อน ถ้าทนายอะ
เล็งนะ จัดไปอย่างนั้นไป ยิงยิงแล้วติดไงยิงแล้วติดขัด
เฮ้ยกี่ข้างล่างข้างล่างเว้ยไอ้วอเห็นปะบ้านในมดอะเฮ้ยไม่ไม่ใช่ไม่มดดิ
ได้ละ
บ้านไม้กี่เพิ่งกี่เพิ่ง
อย่าเพิ่งนะใช่ไหม
มาบนก่อนเออมาบนก่อนมาบนก่อนถือปืนวิ่งอย่าลืมถือปืนวิ่งถือปืนวิ่ง
เราวิ่งแล้วรั้วรั้วมันใหญ่แล้วเก็บ
มาบ้านใหญ่แล้วตัวเดียววะ เอางี้ดีกว่ากิมึงยืนซูมไป
เนี่ยมันมาแล้วมาแล้ว
เห็นได้แล้ว
เปิดเลยนะ
เออเปิดไป
แล้วก็เปิดไว้ก่อนเปิดไว้ก่อน
สวย
เปิดไว้ก่อนเปิดไว้ก่อน
แกเดินมึนๆแกล้งฟอร์มมึนก่อน
ให้ความมุนกันผมไม่เจาะด้วยให้มันรู้ว่าเราไก่อ่ะ
วิ่งไม่รู้เรื่องก่อน
แม่งเออเอ้ามันมีเพื่อนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้กี่ยิงกูกูเอออยู่กูเอออยู่ ไอ้บอลแป๊บไอ้บอลละเออ
ได้เลยนะ
กี่ซูมกี่ซูมนะแต่ไม่ต้องไม่ต้องยิงซูมไว้ซูมมุมบักไว้
แก โอเคโอเคซูมอยู่ซูมอยู่ซูมอยู่ ซูมอยู่ซูมอยู่มันโลกไอ้เกมมันโลกไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้กี่เพื่อนมา เพื่อนมากี่
มันยิงอยู่ต้องเล่นแล้วนะ
แกงไก่มาแกงไก่ไม่ได้แล้วแกงไก่ไม่ได้แล้วต้องเล่นแล้ว
ต้องเล่นต้องเล่นต้อง
จะได้กี่เจ็บมาก อ้าวเพื่อนข้างบนกี่ใครวะ
เฮ้ยมัน
นี่คนละตี้กันนะ
ที่เดียวกันมัน เออว่ะมันดันแล้วด้วย
ชิคจิกุระ ถอยแป๊บนึง
เล่นมุมดีกว่านี้อะไรวะ
เออถอยก่อนถอยก่อน
เนี่ยมุมนี้ไม่ไม่อุ้ยกูจะตายเหี้ยกูเล่นก่อนนะ
เดี๋ยวสวนเดี๋ยวสวนให้เดี๋ยวสวนให้
ระเบิดระเบิดโดนกูใช่ มามาขวากูตัวนึง
มาล่างกูเนี่ย
โอ้โห
ชุบไปกี่ชุบตัวเองไป
ดาว
ดาวหนึ่ง
ชูเอง อันนี้มันไม่รู้กูชูเอง
โอเค
มันดันตัวอะไรตัวอะไรไม่ ตาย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 มีที่หนึ่งเกม
สวยสวยสวย
พยาก่อนพยาก่อน
หลังเคลียร์แต่ครับให้ครับให้ เมื่อกี้โดนหน้ายิงแจมา
เล่นเล่น เออใช่ใช่
ทางลงรถพลิกมั้งเฮ้ยซ้ายมือกูกี่
หมดไปหนึ่งตี นะละ
เออเออเออได้กี่แกล้งเออได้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 
เออเออเออได้เออได้เอออยู่เอออยู่ โอ้ยดาเมจบัก
แกล้งเออก่อนแกล้งเออก่อน
ร้อยว่าเออเดี๋ยวยิงยิงเลยยิงสวย
<laughs> สวย อะไรวะเนี่ย
กูตายกูจะตายตอนนี้
เข้าวงอังกฤษวงแรงเดี๋ยวเจอดักหน้าวง ไม่รอดแน่
เฮ้ ยเลือดกูเลือดกูเลือดกู กูต้องพยายาม
เมื่อกี้แม่งแกล้งอื่นไม่ได้จริงวะโดนถ่วงมาขนาดนั้น
เราต้อง
ต้องเล่นละ แต่กระสุนซองเหลือน้อยจัดเลยกระสุนซองเหลือสิบห้าเองวะ
ต้องเปิดฉากแล้ว ส่วนสไนกูเลยอย่างน้อยอ่ะกระบอกหนึ่งใจกระบอกหนึ่งแปด
โรงพยาบาลมิกี่
ได้ไหม
มีเครื่องดีปะ
มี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 
มึงดีไปเพดานมันอะ
ไก่โหดไก่โหดดีขึ้นดีขึ้นไม่ดานอ่ะ
เออเฮ้ยไม่ดาวกูยิงเจ็บจัดเลยตอบไปแล้ว
นี่กูตั้งท่านดีด้านหลัง
กูตอบไปแล้วกูตอบไปแล้ว
มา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 
สวย เดินป่วนกันนะเดินป่วนกันนะอันดับแรก
เฮ้ยไอ ไอเนินนี่มีเกม
โรงเรียนนะ
ไอ
โอเคเห็นแล้ว
เออนี่แหละลงมาแล้ว ร้อยห้าเกมจริงตาย
สวย
เดินไก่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 
เดินป่วนเอ้ยเอ้ยเห็นแล้วแล้วกี่เห็นแล้วแล้วเดินป่วนกัน กี่ซูมกี่ซูมดิมึงซูมดิมึงซูมแล้วมึงดาวดิกี่มึงซูมแล้วมึงดาวดิเออซูมจนดาวเลยดูดิยิงมึงดาวปะ ซูมไว้ซูมไว้ซูมไว้ เดี๋ยวกูชุบเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันรู้แล้วว่ากูไก่
เอ้ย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 
ระวังโดด
เอ้ยโดดยิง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 
ไก่ถือซองส้มไป
โดดยิง โดนยิงก็กี่โดนยิงกี่ระวังเฮ้ยโดนไปหนึ่ง
เอามาต้องลงไปหนึ่ง เล่นตอนไหนอะ เอาเงี้ยร้อยกูเล่น
นี่แหละตอนนี้แหละกี่ดาวหนึ่ง
นี่ไงเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยโหเลยดันดุเลยดันดุเลย
มา อยู่ไหนวะ
น่าจะชุบกันด้านล่างนะ
หน้าบันไดหน้าบันได
โอเคโอเคกูกำลังขึ้นไป
แกล้งมึงก่อนแกล้งมึงก่อนแกล้งมึงก่อน กี่มึงเจอนะขึ้นมาเจอนะ
มาลงมาแล้วเราห้าเกม
โอเคอยู่ไหน
แก้เอ๋ยแก้เอ๋ยแก้เนี่ยเห็นมาร์กว่าทางซ้ายนี่
โอเค ซ้ำก่อนนะ
แก้เอ๋ยอยู่แก้เอ๋ยอยู่
แกล้งมึงไปแกล้งมึงไป
แก้
อยู่ห้องนี้นะ
ไปไหนวะ เนี่ยอยู่ตรงประตูเนี่ยไม่รู้ไปยังวะ
อ้อระวังกี่
น่าจะฝั่งโน้นแล้วแหละ
ใช่
ดูดิ
ไม่โผล่อะระวังล่างยิงนะ
เอ้าไปไหนอะ ไม่สั่นด้วย
เออ
รอก็ได้รอ
สั่นแล้วสั่นแล้วเท้าขึ้นแล้ว
เนี่ยสั่นแล้วสั่น
เท้าขึ้นแล้วกำลังมาแกล้งเอ๋อกี่มามา แกล้งเดินวิ่งเข้าวงแกล้งวิ่งเข้าวง
แกงกระโดดแกงเนี่ยทางขวานี่
เออ
กูไกลเลยเลย
อย่ารอดไปกี่
แกงโดดอยู่แกงโดดอยู่
อย่ารอดอย่ารอดอย่ารอดเล่นเลย ไม่โกงไม่แกล้งไม่โกงไม่แกล้งละ
เลยเลยเลย
จะรอกี่เจ็บมากสวย
ตายมาดิไก่ตายโหด
มาดิ
โดนกูไปไอ้สัตว์
แกล้งมึน
น่าจัดเลยเจ็ดคนแล้วเจ็ดคนละ
ถือปืนวิ่งถือปืนวิ่งหกคิว
กี่คิวแล้วเนี่ยหก โอ้ยต้องได้คนละสี่เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยเอ้ยเออไอ้บอลช้าไอ้บอลช้าเออ เอฟ วี ดี วาย ไปกี่
เฮ้ยดันว่ะดันว่ะดันว่ะเห็นว่าเราไก่ว่ะ
เออ
เฮ้ยซ้ายก็มีเกม ซ้ายนี่ก็มีโหระเบิด
เห็นละ โดนระเบิดปะยังไม่โดนยังไม่โดนยังอยู่ ยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าไม่น่ารอดแล้วแหละ
อยู่อยู่เหมือนกัน
ดันหนึ่งปะ
ไม่ดันไม่ดัน กูต้องยิงตัวล่างก่อนเหรอร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวเล่นล่างให้เล่นล่างให้เล่นล่างให้
ไอ้ตัวซ้ายก็มี ดาวเดี๋ยวตัวบน
สวย
ตัวบนซ้ายกูเนี่ยแก้เอ๋ยนะแก้เอ๋ยนะแก้เอ๋ยได้นะ
ตีมันตีมัน เอ ซี ชาร์จ เอ ซี ชาร์จ เอ ซี ชาร์จ เอซีชาร์จ
กูแก้เอ๋ยอยู่
เอ ซี ชาร์จ เอซีชาร์จ
เล่นเลยเล่นเลย เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เจ็บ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  ตาย
สวยว่ะ
มาดิ เอ ซี ชาร์จไป
ไอ้กูชอบแบบปั่นจัดว่ะไอ้เหี้ย
มามาเหลือตี้ดึงวะ ข้างล่างกี่ล่างขวาปะเฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้ว
ไม่สั่นเหรอ
เฮ้ยเทอร์โบว่ะเธอ
ดองดองไว้มึงดองไว้
เอาไงตัวนี้แกล้งมึงยังไงเดีย
แกล้งมือเลยมึนเออเออเลยอ่ะ
เฮ้ยจะเทอร์โบนะเว้ยเป็นนะเว้ย ยิงคมนะ
ได้อยู่ได้อยู่
เนี่ยมึนละมึนละ
เนี่ยถือไอ้วอลถือไอ้วอลตั้งอ่ะถือไอ้วอลเดินตั้งอ่ะถือวอลเดินตั้งอ่ะเกม
ได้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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยดันแล้วไม่กี่ดันแล้วดันแล้ว ดันแล้วกี่ดันแล้ว <laughs> เห็นถือบอลหน่อยไม่ได้เลยดันแล้วดันแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว
ถือบอลตั้งก่อนถือบอลตั้งก่อน
โอเคโอเค
เฮ้ยสวยไปหนึ่งสวยไปหนึ่งถือบอลตั้ง
ถือว่าตั้งกูถือว่า
เอ้ามาตายวงกี่ต้องเล่นไม่งั้นตายวง
สวย เอาเหลือตัวนึง
หมดแล้ว
เอาตายแล้ว
เออ
หมดแล้วแล้วบูย่าและไก่บูย่า
<laughs>
แล้วก็
ต้องไก่กว่านี้เหรอมั้งต้องแบบต้องไก่จ๋าอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยต้องไก่จ๋าละ
เออ ต้องผู้เล่นใหม่อ่ะชุดเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
สุดจัดว่ะแปดคิวกับเจ็ดคิว
เป็นไงครับทุกคนคลิปแกล้งไก่ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าให้ทำต่อไหมนะชอบหรือเปล่า ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับที่ดูคลิปจนจบแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ